ของนอสตราดามุส โหรชื่อดังระดับโลกชาวฝรั่งเศส ซึ่งเคยมีชีวิตในสมัยศตวรรษที่ สิบหก โดยคำทำนายทั้ง หก ข้อ สื่อถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของนอสตราดามุส ซึ่งมีดังนี้ หนึ่ง นอสตราดามุสทำนายว่า นักวิทยาศาสตร์จากรัสเซียจะสร้างอาวุธชีวภาพ โดยอาวุธดังกล่าวจะสร้างเชื้อไวรัสที่จะเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นซอมบี้ ผู้คนจะล้มตาย และอาจทำให้มนุษย์ถึงขั้นสูญพันธุ์ สอง โลกจะเผชิญกับความอดอยากในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งจะเป็นผลกระทบที่เกิดจากเหตุแผ่นดินไหว และการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส สาม จะเกิดพายุสุริยะที่จะสร้างความเสียหายให้กับโลกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ระดับน้ำเพิ่มสูง และแผ่นโลกจะเคลื่อนตัว ผู้คนจะย้ายถิ่นฐานเพื่อความอยู่รอด และต่อสู้แย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งอาจนำไปสู่สงครามได้ สี่ อุกกาบาตจะพุ่งชนโลก ซึ่งตรงกับข้อมูลขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ หรือนาซาระบุว่า ดาวเคราะห์น้อย สองพันเก้า เค เอฟ วัน มีโอกาสพุ่งชนโลกในวันที่ หก พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ห้า นอสตราดามุสทำนายว่าจะเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ พร้อมกับยังได้ทำนายวันที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวด้วย ซึ่งก็คือวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด หก นอสตราดามุสทำนายว่าทหารจะมีชิปฝังในสมอง ซึ่งทหารเหล่านี้จะมีหน้าที่ช่วยมนุษยชาติ และกองกำลังติดอาวุธ ทั้งนี้คำทำนายของนอสตราดามุสถือว่ามีความแม่นยำ ก่อนหน้านี้เขาเคยทำนายเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ อย่างเรื่องการเรืองอำนาจของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ผู้นำนาซี ภัยสงครามสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง การปฏิวัติฝรั่งเศส ระเบิดนิวเคลียร์ถล่มญี่ปุ่น เหตุลอบสังหารประธานาธิบดี จอห์น เอฟ เคนเนดี และเหตุวินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายน